อันนี้เรากำลังจะเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางนะครับ เพื่อจะเอาสิ่งของที่เราร่วมบริจาค ไปหาพ่อแม่พี่น้องนะครับ <laughs> จากที่นั่ง ทีมงานนั่งรถตู้มาก็ต้องมานั่งรถปิกอัพแล้วครับตอนนี้ <laughs> ดูบรรยากาศสองฝากฝั่งนะครับ เห็นพ่อแม่พี่น้องได้รับความเดือดร้อนนะจากอุทกภัยครั้งนี้ถือว่าสาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะครับ ท่วมหนักเลยครับ เอาละครับ บางช่วงตอนนี้ก็เจอน้ำท่วมดูสภาพน้ำนะครับ
เข้าสู่สภาวะน้ำท่วมแล้วครับ
เอาละครับ น้ำประปานะครับถ้าดื่มไม่ได้แล้ว ดูสิครับ เป็นยังไงครับ ท่านที่ อยู่ในกรุงเทพหรือ เมืองใหญ่ที่น้ำไม่ท่วมพอมาเห็นสภาพนี้เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> ต้องสร้างเขื่อนกั้นดินนะฮะกั้นน้ำ นี่ครับความทุกข์สาหัสของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ถ้าคันดินนี้พังเมื่อไหร่นะครับกำแพงดินพังเมื่อไหร่ถนนตอนนี้เราจะเดินทางไม่ได้เลยนะครับ